เผลอแป๊บเดียวนะครับ ครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับสำหรับรายการ P4G นะครับรายการสำหรับเกมเมอร์นะครับที่มีเนื้อหาสาระน่าสนใจนะครับ เก็บมาฝากให้แฟนๆเกมเมอร์ได้ติดชมกันนะครับครับก็ในโอกาสครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ ขอให้รายการ P4G นะครับอยู่คู่กับเกมเมอร์ชาวไทยนะครับ แล้วก็มียอดคนดูนะครับ เยอะๆ ยิ่งๆขึ้นไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ P4G Play for Gamer รายการเกมพวกคนเล่นเกมกับผมวินกุ้ง
รายการเกมเมอร์เล่นเกม ผมหมุยครับ
และผมป่านคุงครับ
อ่า เทปนี้เราครบเทปที่ที่ ห้าสิบสอง ก็คือหนึ่งปี
หนึ่งปี
อ่า
อ่า นะครับ
Happy birthday to
คืออยู่แหม
โอ้
you
อะไรของเธอ
มันต้องมีไอเลี้ยงอะไรกันสักหน่อย
<laughs> แต่จริงๆแล้วเราครบหนึ่งปีไปตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุบ้านการเมืองอะไรหลายๆอย่างทำให้
น่าใช่
เกิดอาการเลื่อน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 มาเรื่อยๆ
อย่าพูดสิเดี๋ยวเราก็โดนเรียนรายงานตัวหรอก
<laughs>
อ่ะเรามาสู่ช่วงของข่าวเกมดีกว่าว่าช่วงนี้อาทิตย์นี้มีข่าวเกมอะไรน่าสนใจบ้างคุณวินว่ามาเลย
อ่าครับผมเริ่มจากฝั่งข่าวออนไลน์กันก่อนนะครับ
yes
อ่าอาทิตย์นี้เราไปดูเกมมือถือกันบ้างดีกว่า
อ่ะ
แต่ว่าไม่ใช่เกมมือถือใหม่นะ
ทำไม
อ่ะลอง
แต่มันเป็นการมาม่าของเกมมือถือ
ต้มน้ำก่อน
ป๊อปคอร์นพร้อมครับ
อ่า
ว่ามา
อ่าโอเคครับ เกมนี้นะครับชื่อเกมเซนโกคุ ฮิเมะ ของทาง
อ๋อผมจำได้
อ่าสองร้อยเต้าเขย่าโลก เคยได้ยินไหม
พอพอ พอพอพอเราไปเด็กดู
ตรงนี้แหละ
อ่าโอเคโอเค
<laughs> ตรงนี้แหละที่จำได้
ก็ ก็ <laughs> ก็คือครับก็อันนี้นะครับก็คือเมื่อต้นปีก็มีการโปรโมทเกมนี้ในทางนี้มาแล้ว ซึ่งก็เป็นดราม่ากันพอสมควรนะครับ
อืม
อ่ะ
ซึ่งณตอนณตอนนี้ก็จะมี เหตุการณ์เป็นดราม่าซ้ำสองขึ้นมาอีกแล้ว ก็คือมี เหตุการณ์จากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ย เป็นเว็บไซต์ดังซะด้วยสิ
บอกมาของพันทิป
เออโอเค <laughs> ก็ บอกมาซึ่งน่าจะเป็นเกมเมอร์ของเกมดังกล่าวเกมเนี้ยเซนโกฮิเมะเนี่ย
อืม
ออกมาประกาศว่าตัวเกมนะครับมีการใช้รูปแบบของการพนันสุ่มเสี่ยงในการหารายได้ รวมทั้งการปิดบังหลอกลวงผู้บริโภคด้วย
โดยการ
นั่นนั่นก็คือทั้งในกรณีที่ตัวเกมเป็นรูปแบบของการระบบสุ่มการ์ด นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้เกมเนี้ยไอ้ระบบสุ่มการ์ดหรือเกมพวก random หรืออะไรพวกเนี้ยมันมีอยู่ในไทยเกือบทุกเกมเลยนะ
คือจะบอกว่าเกาหลีก็มี
เออ
มันเป็นเรื่องปกติ
เต็ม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 เลยล่ะ ซึ่งแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า
ว่า ว่า
ตัวเกมเนี่ย
ว่า
ทั้งทั้งค่ายเนี่ย
ว่า
ไม่บอกเลย
ว่า
ว่าการ์ดอ่ะ มันเป็นว่าในซองเนี้ยมันมีการ์ดอะไรบ้าง
ว่า
มากไปแล้ว อ่ะมันจะมีมันมันจะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็
อืม
อาจจะบอกแค่ เงาเงาอ่ะเงาเงาว่ามันมีการ์ดมีกี่ใบอยู่ในซองแต่ว่าไม่มีไม่ได้บอกว่าอะไรบ้างรวมทั้งไม่บอกด้วยซ้ำว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไร
เออ
อืม
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นการที่ทำให้ จงใจที่จะปิดบังว่า การ์ดที่คุณอยากได้อะมันเหมาะสมกับคุณหรือเปล่า
อืม
อืมจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเกี่ยวเรื่องการ random การ์ดหรือ random หลายๆอย่างเนี่ยมันมีเกิดขึ้นมาแล้วที่จีน
อืม
ซึ่งแน่นอนปิด ปิดหลายๆเกมเลยซึ่งตอนนั้นมีเป็นกฎเรื่องดังมากเลยนะว่า เกี่ยวกับเรื่องตัวเกมเนี่ย เกี่ยวเรื่องการ random เนี่ยนะครับ นะครับ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางค่ายเกมจะว่ายังไง อืมแล้วก็คนเล่นจะมีดราม่าไหมจะมีประท้วงไหมจะมีไปยืนแก้ผ้าประท้วงหน้าบริษัทก็ไหมต้องรอดูต่อไปนะครับผม
อืม
อย่างนั้นไม่ดีนะ
นั่นเลยครับ
อืม
โอเคดราม่ากันมาซะยาวเรามาต่อกันอีกทีอีกอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะครับก็คือ
นึกว่านึกว่านึกว่าคราวนี้จะเครียดอย่างเดียว
<laughs> โอเคก็คือจะมีในที่สุดคอเกม เอฟ พี เอส
เอฟ พี เอส
อ่า First Person Shooting นะครับก็ถึงเวลาข่าวเหตุดังๆแล้วกับ เกมสุดคลาสสิกที่กี่ปีแล้วเนี่ยกับ Special Force เนี่ยภาคแรก
อืม
นะครับล่าสุดนะครับว่าทาง True Digital Plus ก็ประกาศออกมาแล้วว่าเขาจะเอาภาคสองออกมาอย่างแน่นอนเลยนะครับผม
อืม
โอเคซึ่งยังไม่มีกำหนดอะไรเลย
อืม
นะแต่ถ้ามีอะไรแล้วเราจะมาบอกให้ทราบอย่างแน่นอนนะครับโอเคข่าวออนไลน์ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผม
โอเคคราวนี้มาฝั่ง PC กันบ้างคุณมีมีดราม่าผมก็มีดราม่าบ้างเอาสิ
อืม
แต่ดราม่าคุณน่าจะน่ากลัวกว่า <laughs> ผมแอบดูเมื่อกี้นี้
ก็ ก็ต้องต้องไปดูอีกทีว่าเราพูดออกอากาศไปแล้วเราจะโดนเด้งหรือเปล่านะครับผม
อ่า
ในเมื่อตอนนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมสั่งแบนเกม Tropico ห้า
อืมกำลังเป็นดราม่าอย่าง
อืม
คือมันเป็นดราม่าเพราะอะไรไหมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเอามาลงข่าวด้วยว่าเมืองไทยแบนเกมนี้คุกสื่อ
รุนแรง
อืม
ลงข่าว ไอ จี เอ็น เก Sport อะไรลงหมดเลยดังไปทั่วโลกดีใจจงเบยจุงเมืองไทยกู
อืม
โดยนะครับผมทางทุนชายนครชัยอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเขาบอกว่าที่เขาแบนเกมนี้เนี่ยมีสองสาเหตุครับคือหนึ่งคนเล่นสามารถตั้งชื่อกษัตริย์ในเกมได้เลยเป็นการล้อเลียนกษัตริย์ในเกม
อืม เกี่ยว
เออ
มันก็ถูกอยู่แล้ว <laughs> ก็มันเป็นตัวเรา
เอ อ ถ้าอย่างเงี้ยนะครับคุณชายนะครับคุณชายครับผมคุณช่วยแบน
เออ
Facebook คุณช่วยแบน YouTube แบน Google นะครับเพราะว่าทุกคนก็ตั้งชื่อหมดเลย
แรงไปแล้วครับ
ฮะ
<laughs> แรงเกินไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยไม่อยากรายงานตัวนะเว้ย
เอาซอฟต์ๆลงหน่อย
อ่าโอเคแต่ว่าคือประเด็นเนี้ยคือทางสื่อของต่างประเทศเนี่ยเขาวิเคราะห์กันว่าจริงๆมันไม่ใช่ประเด็นนี้หรอกมันประเด็นเพราะว่าของไทยมันเกิดรัฐประหารแล้ว
เออ
อืม
เหตุการณ์ในเกมเนี่ยมันมีในเรื่องที่คนเล่นสามารถเลือกที่จะประกาศกฎอัยการศึกและการควบคุมประชาชนได้
อืม
อืม
ทำให้มันทำให้เกิดกลัวกันว่าเอ๊ะจะเกิดการปลุกระดมจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืม
อืม
ก็ก็เลยแบนเกมนี้ไป
ผมขอรายงานตัวนะครับผมขอรายงานตัว
ไม่แต่ผม ไม่แต่ผมยังมองไม่เห็นว่ามันจะทำให้เกิด ขึ้นได้ยังไง
มันก็เหมือนกับเกมมันก็เหมือนกับคน
อืม
ใช่
ฆ่ากันเองอ่ะไอ้ไอ้ไอ้เกมยิงคนเนี่ยผมเล่นเกมยิงคนโหเลือดสาดคอขาดตายกันทิ้งผมเคยทำกับคุณไหมก็ไม่เคยเออฉะนั้นก็ใครที่อยากได้ก็
อืม
Steam ก็ขายแล้วคุณจะอาจจะ
อืม
คุณอาจจะรอจ่ายาม่าซื้อก็ได้เลยครับจะได้ลดราคา
ทำอย่างนั้นไม่ดีนะ
โอเค
แรงแรงงั้นเนี่ย
ข่าวต่อไปอันนี้ก็ดักแก่กันนิดนึงสำหรับคนคนแก่เอ้ยไม่ใช่คนไหนที่โตๆกันแล้ว Resident Evil ภาคแรกเกมที่สมัยเครื่องเพลย์กำลังจะถูก remaster เป็นภาค เอช ดี ลงให้เครื่องคอนโซลแล้ว Play สาม Play โฟร์ Xbox สามหกศูนย์ Xbox One แน่นอน PC มาด้วย
อืม
อืม
อ่า
เอชดีใช่ไหม
ยก
เอช ดี เลย
เอช ดี เลย หนึ่งพันแปดสิบ พี ระบบเซ็นเซอร์เรา ห้าจุดหนึ่ง ยกเว้น Play สาม กับ Xbox สามหกศูนย์ จะเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี แทน
อืมเจ็ดร้อยยี่สิบ
อ่า
อืม
พี
ส่วนจะเก็บกำลังขายประมาณต้นปีหน้าแต่ญี่ปุ่นจะขายก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
อ่าภาคนี้สนุกมากภาคแรก
อืม
เป็นเกมที่เป็นเกมที่ Resident ที่รู้สึกว่าน่ากลัวที่สุดอะ
อืม
ก็ประมาณนั้น
แต่สามารถปรับจอแบบแบบคลาสสิกสี่คูณสามหรือสิบหกคูณเก้าก็ได้นะ full screen ก็ได้แล้วแต่ความ
อืม
อ๋อเออ
ชอบเลย
แนะนำอย่าเล่นหลังเที่ยงคืนนะครับ
แล้วก็เปิดเสียงดังๆกันต่อ
อย่าลืมเปิดอย่าลืมเปิดบทสรุป โอเคแล้วก็ข่าวสุดท้ายอันนี้ขอเอาใจ partner ของเรา DKS หน่อยแล้วกันนะครับกับสามเกมที่ทาง DKS มีทั้งขายแล้วก็เกมออนไลน์ขายหนึ่ง จี ที เอ ห้า ขณะนี้เขาทุบสถิติเกมขายที่ดีที่สุดในโลกไปแล้ว
อือหือ
สามารถขายไปได้ละสามสิบสี่ล้านก๊อปปี้ทั่วโลกจากเดิมสามสิบสามล้านก๊อปปี้
อืม
อ๋อ
เพิ่มไปหนึ่งล้าน
อืม
เพิ่มไปหนึ่งล้านอ่า
งั้นผมต้องไปทำอะไรสักอย่างแล้วบอกผมเรียนแบบ จี ที เอ
มึงนี่
จะได้รายงานตัวสักที
โอเคแล้วก็ที่สองอีกเกมนึงขายดีเหมือนกัน เอ็น บี เอ สองพันสิบสี่
อืมเกมบาสเกตบอล
อ่า ทู เคสิบสี่ ก็เป็นเกมกีฬาที่ขายดีที่สุดของทู เคแล้วก็ขายแล้วก็คู่สถิติเกมขายดีของเครื่อง
อืม
Next เครื่อง Next Generation อย่างคอนโซลรุ่นใหม่ด้วย Play โฟร์
อืม
กับ Xbox One ขายดีที่สุดด้วย
อ๋อเออ
อืม
อ่า
แต่เมืองไทยไม่ฮิตเท่าวินนิ่ง อืม
มึงนี่
แล้วทำไมเขาไม่ทำกับโคนามิบ้าง
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งของเกมเหมือนกัน E-Game EVO
EVOLVE
เลื่อนขายจบ
อ้าว
เลื่อนขายจากวันที่
อ้าว
ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ทำไมหักอย่างเงี้ย
เป็น สิบ กุมภาพันธ์ปีหน้าแทนด้วยเหตุผลที่เรียกว่าเขาเจอ feedback จากงาน อี สาม มา
เออ
แล้วก็เลยอยากจะทำให้เกมเกมดีขึ้นเฮ้ย
ไม่สองอันแรกมันขายดีตลอดนะทำไมอันสุดท้ายเนี่ย
มันเลื่อนขาย
มันกลายเป็นเรื่องขาย
คือจะบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
Battlefield Hardline ก็เลื่อนแล้วก็เอวิก็ก็เลื่อนเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับกับปีนี้เนี่ย
อืม
ทำไมมันเลื่อนมันเลื่อนกันจังเลยเราจะได้เห็นเกมอีกเกมเลื่อนเลื่อนเลื่อนหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อืม
ไปคิดกันต่อไปนะครับแต่ตอนนี้มาดูข่าวคอนโซลกันดีกว่า
อ่าครับผม
อ่า
อืม
คุณป่านรู้จักอนิเมะเรื่องรัน Dangan-Ronpa ไหม
มารู้จักกับน้องสาวผมดูก่อนตุ๊กตามาทุกคืน
อืม อ๋อ <laughs> ซื้อมาด้วย
อ่า
น่ะก็เกมนี้ก็กำลังจะออกภาคใหม่บน พี เอส Vita นะครับผมก็สาวกแอนิเมชันก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับก็นึกไม่ออกก็นึกถึงหมีสองสีที่มันสลับซ้ายขวาเป็นสีขาวดำข้างหนึ่งแล้ว
อืม เออแต่มันไม่น่ารักเข้าตัวนะไม่
แล้วก็หน้าโหดๆนะ เอ่อก็เกมนี้นะครับจะเปลี่ยนแนวเป็น Action Adventure แล้วนะครับโดยภาคนี้ก็จะอยู่ในระหว่างช่วงภาคหนึ่งกับภาคสอง
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วก็มีตัวเอกเป็นน้องสาวของพระเอกภาคแรก
อืม
ที่ตัวเอกเนี่ยจะต้องหนีการตามล่าของไอ้หมีตัวนี้แหละ
อืม
อ่าส่วนอาวุธก็ สร้างสรรค์มากอ่ะอาวุธเป็นโทรโข่ง
นี่ครูเหรอ่ะ
เออเป็นโทรโข่ง
เอาเอา เอาโทรโข่งมาฟาดอะ
ไม่ถึงกับฟาดครับบอกว่ามันเป็นโทรโข่งที่สามารถยิงกระสุนคำพูดได้นะครับคนที่สามารถคนที่โดนหรืออะไรก็ตามที่โดนเนี่ยก็จะ
อืม
ทำตามกิริยาตามที่กระสุนคำพูดที่โดนไปเช่นให้เคลื่อนไหวบ้างเคลื่อนให้เต้นอะไรบ้างพวกนี้
อืม
เออดัง
แล้วก็จะมีแล้วก็ปัจจัยพวกนี้ก็จะทำให้เกิดเป็นการไขปริศนาต่างๆ ที่จะได้พบนะครับ
อืมน่ารักอยู่บ้าน
ก็นอกจากตัวละครที่เป็นน้องสาวของพระเอกภาคแรกนะเนี่ยก็ยังมีตัวละครจากภาคแรกนะฮะที่ ที่มีบุคลิกแฝงสองตัว
อืม
ที่มีบุคลิกแฝงคนหนึ่งฝั่งนึงเป็นสาวแว่นธรรมดาท่าทางเข้มขรึม อีกบุคลิกหนึ่งก็จะเป็นฆาตกรโหด ที่ใช้กรรไกรเป็นอาวุธนะฮะแล้วก็
อืม ทำไมมันกลับโอ้โห
ก็จะเป็นบุคลิกสองบุคลิก
เกมเลทอะไรวะ
ฟ้าฟ้ากับเหว
อ่าใช่ <laughs> ก็เกมนี้ก็จะวางขายในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับ
ครับผม
ก็น้องสาวน่าจะเล่น <laughs> น่าจะชอบ ป่าน่าจะซื้อให้
ถ้าถ้ามันเป็นเครื่องเพลนะ
อ่า
สงสัยเอ้ยอยากให้น้องสาวเป็นฆาตกรว่ะ
อย่าเลยทุกวันนี้มันก็จี้พี่ชายไปกันเป็นแบบผู้ชายตัวอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เยี่ยมไปเลย โอเคครับข่าวต่อไปมาดูที่ Sony กันดีกว่านะฮะ Sony PlayStation Now เปิด Open Beta แล้วนะครับเราเคย นำเสนอข้อมูลของข่าวตัวนี้ไปบ้าง PlayStation Now เป็นบริการของ PlayStation นะครับที่ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถสตรีมมิ่งเกมมาเล่นได้บนเครื่องนะครับเรียกง่ายๆว่าการเช่าเกมมาโดยที่คิด
อืม
คิด คิดค่าค่าเสียหายเป็นระยะเวลานะครับก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกสิบ บาทเนี่ยจะเล่นได้ประมาณสี่ชั่วโมง
ก็เหมือนกับเป็นการลองไงว่าเอ้ย เอ้ยเกมเราชอบไม่ชอบ
ใช่นั่นคือข้อดีนะฮะแต่ว่า
อ่า
อืม
ข้อเสียก็คือคนที่โหลดมาเล่นแล้วเนี่ยสี่ชั่วโมงมันเล่นไม่จบ
อืม
มันต้องต่อไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
แต่ว่าที่เป็นเกม อาร์ พี จี เนี่ยมันจะเล่นยาวๆยาวๆยาวๆก็จะเสียตังค์ไปเรื่อยๆก็มันก็ไม่ยอมซื้อแผ่นสักทีไม่รู้ทำไม
อืม ก็ซื้อแผ่นเธอะอย่างนั้นน่ะ
อ่าใช่ฮะ แต่สี่ชั่วโมงเนี่ยบางทีมันก็เล่นจบได้นะ
บางเกม
ใช่บางเกมเล่นจบได้
บางเกมบางเกม
ก็นั่นก็ถือว่าคุ้มดีเพราะว่าหกสิบบาทเนี่ยมันก็ราคาเท่ากับแผ่นละเมิดลิขสิทธิ์ในบ้านเราเหมือนกัน
อืม
ถูกต้องไหม
อย่างเช่นเกมพวกเกม fighting อ่ะ
เออ
บางทีถนัดอยู่แค่ตัวสองตัว <laughs> เมื่อแป๊บเดียวอ่ะ
แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า
อืม
เหรียญเองอ่ะหกสิบบาทมันที่มันก็ซื้อลายได้แค่ชุดเดียวเอง
อืม
อืม
สติกเกอร์ลายชุดเดียวเองเนี่ย
อืม
ก็บริการนี้นะครับก็จะ มีอยู่บน พี เอส สี่ ตอนนี้มีแค่ พี เอส สี่ เท่านั้นนะครับแล้วก็ พี เอส สาม กับ พี เอส Vita กำลังจะตามมาแต่ยังไม่มีในไทยตอนนี้
อืม ครับผม
ครับ
เอ้ยทำไมเอารุ่นใหม่ก่อนนะรุ่นรุ่นเก่าๆมา
เอาก็ก็
ก็ระบบมัน
ตามทีหลัง
ระบบเป็นอย่างนี้ไง
ได้ก่อน นะฮะ
อืม
ครับข่าวข่าวต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับเราจะไป เยี่ยมชมบรรยากาศงาน Chinajoy ที่ผ่านมาดีกว่า
อ๋อในใช้หน้านมจอย
อืม
ใช่แล้ว <laughs> เห็นมาเยอะนี่
เอ้ยเด็กๆดู
อ่าแต่ว่าเรื่องของส่วนออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีค่ายออนไลน์ไปได้อะไรมาเยอะ
เยอะแยะ
แล้วก็ปล่อยให้คุณเวนไปดีกว่านะเรามาดูส่วนของ
อืม จะให้เราไปทำไมล่ะ
<laughs> โอเคผมจะพูดถึงส่วนคอนโซลไง
อืมอ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่า
อ่าส่วนคอนโซลเนี่ย มันมีที่น่าสนใจก็คือส่วนของ Microsoft กับ Sony นะเขาไปเปิดบูธติดกันเลย
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็ Microsoft เนี่ย เขาเข้าไปทำตลาด Xbox One ในนั้น
ใช่ใช่คุณเขา
ซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ออกข่าวเขาก่อน
ซึ่ง มันนาน สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด ปีที่ไม่มี เครื่องคอนโซลเข้าไปทำตลาดในจีนเลย
อืม
นะครับก็เป็นที่น่าจับตามองว่าการรุกตลาดของ Microsoft เนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อ
คือ Chinajoy จะเป็นการลุกลามแบบจริงจังเป็นการโปรโมทแบบจริงจังอยู่บ้างสู่สู่สาธารณชนครั้งแรก
ครับผมใช่
ผ่านงานนี้
ก็ตอนนี้ตลาดจีนน่าสนใจมาก
อืม
เพราะว่าปกติจะมีแค่ Game Online ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มจะมีคอนโซลเข้าไปละ
ใช่
เดี๋ยว PC ก็
อืม
ก๊อปกันแหลก
<laughs>
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
เออ
รายการนี้นี่มันรายการอะไรเนี่ย
วันนี้มันพิลึกนะ โอเคจบกันแค่นี้ครับ
<laughs> ครับผมก็สุดท้ายนี้อย่าลืม กิจกรรมของเรา
กิจกรรมแน่นอนกิจกรรมอมตะ
นิรันดร์การ
อ่า
สำหรับ DKS Digital Key Store จำนวนแต้มสะสมจำนวน ห้าสิบ แต้มนะครับ ใครที่ยังไม่เคยรับนะครับ ก็สามารถมาติดต่อขอรับได้เลยนะครับ ทำตามกติกาหน้าแฟนเพจนะครับ ถ้าหากใครยังไม่ทราบก็ลองติดต่อถามแอดมินนะครับผม
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทาง DKS Digital Key Store
จูลปี้ครับ
สนุกครับ
เกมเทพ
เกมเทพ
บวกคู่กับพันอีก
<laughs> เมกาเอสเกม
ร้าน ร้านเฮียปาน ดอท คอม
เมเนเจอร์เกมครับ
สนุกดอท
ครับผม
คอม
อืมโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
ั
และสวัสดีครับ
บ ทำไมต้องทำทีหลังเนี่ย
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
พอแล้ว